สวัสดีตอนเช้าค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ เป็นสวนดอกคุณนายตื่นสายค่ะ ที่นี่ อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะคะ ตอนนี้7 โมงเช้าค่ะ ดอกไม้ยังไม่บานนะคะ ต้องรอแดดออก แสงแดดอ่อนตอนเช้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดอกคุณนายตื่นสายกำลัง รอที่จะบานสะพรั่งค่ะ ที่สวนของเรามีคุณนายตื่นสายเป็นร้อยสีเลยนะคะ สะสมมาปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่ 6 แล้วค่ะ คุณนายตื่นสายสีสวยๆที่บ้านเราเนี่ย โดยมากเป็นสายพันธุ์นำเข้านะคะ ส่วนใหญ่เป็นสายพันธุ์นำเข้า แล้วก็บางสีก็จะเป็นสีที่ แลกกันกับคนที่สะสมคุณนายตื่นสายในไทยนะคะ ก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะคะ จนกระทั่งมีเยอะๆ ถ้าชอบดอกคุณนายตื่นสาย ถ้าชอบดอกไม้สีสันสวยงามก็ต้องเป็น คุณนายตื่นสายแล้วก็ต้องเป็นที่นี่ค่ะ ที่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ มีคุณนายตื่นสายสีสวยๆมากที่สุดเลยค่ะ สนใจปลูกดอกไม้สีสวยๆแบบนี้เหมือนกันนะคะ โทรกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 ค่ะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักข้อความได้เลยนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 ค่ะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย